ฝ่ายน้ำดื่มครับคุณครูก็เตรียมให้พร้อมนะครับน้ำเย็นๆคอยเป่าขบวนแห่ด้วยครับเพราะว่าเดินทางมาไกลเหลือเกิน
ครับขอกราบสวัสดีพี่น้องเอฟซีแฟนคลับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แดดก็ร้อนครับวันนี้
เอฟซีแฟนคลับช่อง YouTube พ่อใหญ่ลี ลำเพลิน Official นะครับพี่น้องนี่ครับพี่น้อง พี่น้องได้มาพบพ่อครับ
สำหรับตามกำหนดการนะครับก็ท่านประธาน
บุญประเพณีบั้งไฟองค์การบริหารส่วนตำบล
นะครับท่านประธานจะเดินทางมาถึงประมาณ
กล้วยกว้าง
สิบนาฬิกานะครับก็คงจะตามกำหนดการ
บ้านขามใหญ่นะครับพี่น้อง
นะครับแต่สาวงามมาก่อนนะครับเราก็จะให้สาวงามได้พักผ่อนดื่มน้ำ
เอา เดี๋ยวจะได้เบิ่งสวยๆงามๆ
ดื่มท่ากันสักครู่ใช่ไหมครับพอเนาะ
ไปเรื่อยๆพี่น้องนี่
ครับ
ปาด นานๆที่ได้มาล่ำแล้วก็ได้มาถ่าย
แมนให้พักผ่อนก่อนครับยาง
คลิปสวัสดีครับอาสวยหล่อจังเลยครับผมครับ
ปกติแล้ว รองเท้าที่ใส่ก็ไม่คุ้นนะครับ
นี่ครับพี่น้องประเพณีบุญบั้งไฟทั้งศรีสะเกษนะพี่น้อง
เสื้อผ้าที่แต่งก็ไม่คุ้นครับ
บ่ได้เห็นโดนแล้วพี่น้องหลายปีแล้ว
ใช่ทุกอย่างที่อยู่ในตัวท่านเนี่ยไม่คุ้นหมดเลยเพราะฉะนั้น
ไม่ได้เห็นหลายปีหลายนานแล้ว
เราต้องดูแลประคบประหงมเป็นพิเศษนะครับสำหรับขบวน
เพราะว่าเฮากับบ่ได้เบิ่งประเพณีบุญบั้งไฟตั้งแต่เป็นโควิดมาเนาะครับ
เดินมาทุกคนเลยนะครับ
ครับตอนนี้ผมได้รายชื่อของผาแดงนางไอ่ของเราแล้วนะครับท่าน
สุดยอดคร
วันันี้ได้รับ
บเดี๋ยวไปเบิ่งต่อไปขบวนอันนี้ก็คือขบวน
เกียรติจากท่าน
ผู้นำเนาะครับอันนี้
คุณวุฒิชัยและก็คุณวรัญญา
ขบวนป้ายตำบล ต่อไปจะเป็นขบวนผาแดงนางไอเป็นขบวน
วุฒิชัยบัวเกตและก็วรัญญายอดสายนะครับเป็นผาแดงและนางไอ่ของปี
ปพลนะ
โอ้
นี้เรา
ครับพี่น้อง
โห
ว้ายอุ้ยไม่ร้อนเหรอ
น้องมิกของเรานะครับ
น้องมิกนะครับน้องมิก
ร้อนไหม
น้องมิกธุรการเป็นผาแดงนะครับ
ปื๊ด นี่ครับมาแล้วขบวนบั้งไฟ
มาแล้วนะครับรถโชว์บั้งไฟเรานะครับที่ในงานของเราออกมาโชว์ให้พี่น้องได้เห็นแล้ว รถเอบั้งไฟ เนาะครับก็สวยงามทีเดียวนะครับก็ถือว่าสวยงามทีเดียว
โอ้ ดูอลังการงานสร้างครับ
พี่น้องบ้านขำ ใหญ่
งดงามตะการตานะครับ
แต่รถของเราน่าจะลงไม่ได้นะครับน่าจะจอดบริเวณถนน นะครับ ก็ก็ก็ดูนะครับดูของเจ้าหน้าที่เราดูถ้าสามารถลงได้นะครับก็พิจารณาเลยนะครับ
อันนี้เป็นรถ ขบวนบั้งไฟนะครับ
อ่านะครับท่าน อันนี้ท่านรองนายกท่านซันเดอร์มินนะครับท่านบอกว่า สบายมากนะครับท่านบอกว่าลงไม่ได้
ต่อมานี่ก็คือขบวน
ก็
ผาแดงนางไอบนเนี่ย
ดูนะครับดู
ครับ
โอ้ งามอลังการนี่สิเนาะ
โอ้รถแจผาแดงไหม
บ่ได้เงืดหยังดอกเงืดคนขับนะยับมาได้จังไดนี่เนาะ
แนมเห็นบ่ท่าน
นั่นดีก็ยังว่า
เออมันมีคนขับบ่หรอ
เจ้าบ่ฮู้นั่นจะใส่ที่บ่
โอ้ สวยมากครับ
สำหรับเจ้าหน้าที่เรานะครับที่จะประจำจุดให้กับนางรำเราประจำจุดนะครับก็ขอให้แนะนำ
ต่อไปก็จะเป็นขบวน
ว่าน้องเข้าจุดไหนบ้างนะครับ
เซิง ขบวนมวนเสือเนาะเสื้อขบวนฟ้อนเนาะครับมา
อ้าวเบรกแน่ครับขบวนลำยังลำอยู่ข้างหลังว่าซั่น
มาแล้วครับ
เออขาเราแน่
เอาประประหลาดไปเจ้าไปล่ำมาบอกคนหนึ่งนะ โอ้ยเจ้าเนาะสวยงามทีเดียวครับประหลัดเราก็มักมวนด้วยกัน
เปิด
ขบวน ขบวนนะครับบั้งไฟเอครับขบวนชุดของ ลูก
โอ้สวยงามมากเลยพี่น้อง
ในหลวงนะครับ ในหลวง
ไม่ได้พอบรรยากาศแบบนี้โดนแล้วพี่น้องนี่
พระราชินี ถัดจากขบวน
ขบวนฟ้อนรำนะคร
ของในหลวงนะครับก็จะเป็นขบวนธงของชุดอปพร
ับ อ่า
นะครับของตำบลห้วยกว้างของเรา
พี่หลาบ่ฮ้อนตีนบ่
ขบวน บั้งไฟเอนะครับขนาดใหญ่นะครับถัดมาก็เป็นขบวนของชุดผาแดงนางไอนะครับ
สุด
อ้าวพิธีกรฝ่ายหญิงรับเชิญครับ ตอนนี้ขบวนแห่เดิน้
โอ ยบัก
ทางขยับเข้ามาใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ยาวเลยพี่น้องไกล
ค่ะสวัสดีพี่น้องชาวตำบลห้วยกว้างทุกท่านนะคะวันนี้ก็เป็นวันงานคนแรกที่เดินทางเข้ามาถึงในบริเวณที่งานนะคะก็
โอ้สวยงามมากครับพี่น้องบ่เคยได้เบิ่งบ่ได้เบิ่งจังซี่บรรยากาศแบบนี้มาหลายปีแล้วพี่น้อง
เป็นขบวนเทิดพระเกียรตินะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนั่นเองนะคะ
โอ้ ซ่อน บ่ได้เห็นแบบนี้โดนแล้ว
และผู้ที่ถือป้ายองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยกว้างของเราในวันนี้มีใครท่านบ้างบ้างคะจากคะ น้องเอ๋นะคะ
ท่านผอช่างส่งประกวดนะครับจากกองช่างของเรา
จากกองช่าง และวันนี้นะคะผู้ถือป้าย
นี่ครับพี่น้องเป็นขบวนแห่บั้งไฟสุดยอดเลยครับพี่น้อง
นะคะประเพณีบุญบั้งไฟนะคะโครงการนายนะคะและขบวนที่ตามมาในขณะนี้นะคะก็เป็น
สวัสดีครับ
ขบวนบุญบั้งไฟเอนะคะ รวมทั้งขบวนเท้าขาแดงนางไอ่นะคะและผู้ที่
ครับนี่พี่น้องประเพณีบั้งไฟ
เป็นเท้าขาแดงนางไอ่ในปีนี้ค่ะจะมี
ครั้งที่สิบแปดประจำปีองค์การบริหาร
มี
การบ้าน
ส่วนตำบล
สองท่านนะครับหนุ่มหล่อและสาวสวยของอบตห้วยกว้างของเราวันนี้รับบทเป็นพระเอก
แต่งตัวสวยงามจริงๆเลย
ผาแดงและนางไอ น้องวุฒิชัยโบเกตและก็นางสาววรัญญายอดสายนะครับสองท่าน
วันนี้สวยงามมากเลยนะคะขบวนแห่
สวยงามทีเดียว
ประเพณีบุญบั้งไฟนะคะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้นะคะก็เป็นขบวนแห่ที่สวยงามนะคะประกอบไปด้วยเจ็ดริ้วขบวนขบวนรำเซิงนะคะแล้วก็ขบวน
นี่ครับกำลังขบวนฟ้อนเข้ามา
รณรงค์ป้องกันโรคควบคุมไร้เลือดออกนั่นเองนะคะซึ่ง
เข้าหน้าประลัมพิธีนะครับพี่น้อง
ในปีนี้นะคะเราก็ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือนะคะจากพี่น้องนะคะชาวตำบลห้วยกว้างทั้งสิบสามหมู่บ้านนะคะตอนนี้ขบวนนางรำเรามาถึงแล้วนะคะมีนางรำทั้งหมด
ครับนางรำของเรานี่ก็ร้อยกว่าชีวิตนะครับ ก็ถือว่าได้รับความร่วมมือจากท่านผู้นำได้ส่ง่ทีมงานเข้ามา
ใช ค่ะ ใช่แล้วค่ะต้องขอบพระคุณนะคะท่านผู้นำทุกหมู่บ้านทั้งสิบสามหมู่บ้านเลยนะคะที่ท่านได้ให้ความอนุเคราะห์นะคะที่ส่งนางรำกว่าหนึ่งร้อยสามสิบท่านนะคะที่เข้ามาร่วมใน
โอ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องบ่ได้เบิ่งโดนเลยเด้พี่น้องนี่
วันนี้วันนี้มีผู้สื่อข่าวมา
การ
มันสิกลับมา
ถ่ายทำด้วยนะครับก็ขอบคุณขอบคุณโอ้โห
ท่านี้
คืนสู่ภาวะ
ขอบคุณผู้สื่อข่าวนะคะตอนนี้พวกเราก็จะได้ออก
ปกติอีสานบ้านเฮาเนาะครับ
ช่องไหนครับ
หลังจากที่
ช่องไหนคะ
ห่างหายไปโดนหลายปีนะครับในช่วงโควิดเนาะครับ
เอาหลายช่องแต่ไอ้ฝั่งนั้นช่องสามฝั่งนี้ช่องเจ็ดเอา
แต่ตอนนี้หลายๆหมู่บ้านหลายๆตำบลหลายๆอำเภอหลายๆจังหวัด
นะคะช่อง
ก็ได้มาทำการ
นักข่าวช่องเจ็ดหมู่ห้าวันจันทร์ค่ะ
มีประเพณี บุญบั้งไฟ
นะคะ
บุญบั้งไฟนี่เป็นบุญประเพณีของพ่อของแม่ของปู่ของย่าของปู่ย่าตายายมาตั้งแต่สมัยใดแล้วนะพี่น้อง
นางรำที่กำลัง
สืบสานวัฒนธรรม
ทยอยเข้ามาในบริเวณเวทีงานนะคะสวยงามจริงๆนะคะ
อีสานบ้านเฮานะครับ เนี่ยคือเซิง
สวยงามมากๆเลยนะคะ
นี่คือก่อนเซิงบั้งไฟ
งามทีเดียวนะครับก็เรียกว่า
พี่น้องสิบ่ค่อยได้ยิน
นางรำของเรามีการฝึกซ้อมนะครับก็ทุกท่านให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและแต่งตัวสวยงาม
พ่อแม่พี่น้องสิบ่ค่อยได้ฟังเนี่ย เนี่ยแห่เซิงบั้งไฟผาแดงนางไงครับพี่น้อง
ซ้อมสามวันเองนะคะที่เราได้ขบวนที่สวยงามแบบนี้นะคะ นางรำของเราทั้งหมดนะคะ
โอ้ยอ่อนซ้อนเนี่ยพี่น้อง
แค่สามวันแต่เราได้ความพร้อมเพรียงความสามัคคีกันขนาดนี้ก็ถือว่า
นี่กำลังแห่เขาไปประลัมพิธีนะพี่น้อง
นะคะ
ขอบคุณผู้สื่อข่าวนะครับช่องสามและก็ช่องเจ็ดจากหมู่ห้าท่านผู้ใหญ่วิไล นะครับก็ วันนี้ได้ออกสื่อแน่นอน
ก็คือ คำเซิงบั้งไฟนี่
ว่าสาวสวยเด้นักข่าว
ก็เป็นคำเซิงมาตั้งแต่โบราณโบราณประเพณีบุญบั้งไฟเฮา
ลูกเด้อเอ้ย
ของพ่อของแม่ของปู่ของย่าตายายเฮา
เอา
นี่
พยันเป็นห่วง
ก็คือมันสืบสานมาแล้วก็ต้องสานต่อพี่น้อง
กล้องรุ่นนี้ใส่ฟิล์มหรือใส่หยังเนี่ย
ที่แน่ๆเพิ่นก็ว่าอย่างที่เพิ่นกล่าวไว้ว่าบุญบั้งไฟนี่เป็นเป็นบุญประเพณีเสี่ยงฟ้าเสี่ยงฝนขอฟ้าขอฝนเนาะครับ
เอา
ของคนไทยชาวอีสาน
เอานะครับ
สืบนานกันมาตั้งแต่ปู่แต่ย่าเนาะครับ
ทุกท่านนะครับตอนนี้ท่านผู้เกียรติของเรา
บั้งไฟนี่ก็คือเป็นบั้งไฟเสี่ยงพญาแถน
ทยอยเดินทางเข้ามา ก็เรียนเชิญที่กองบริการ
เฮ็ดให้ ฝนฟ้าตกตามฤดูกาล
เดินทางมาถึงแล้ว
เวลาสิลงไฮ่ลงนาเนาะครับเดือนห้าเดือนหก
ค่ะ
ประเพณีอีสานเฮาก็สิเป็นประมาณนี้เนาะครับ
สองคนนี้มีเราได้แนะนำตัวกันบ้างหรือยัง
ในช่วงสองสามสี่ห้าปีขึ้นหลัง ห่างหายไปนะครับ
นะครับก็
สวัสดีครับอ้าว
ขบวนนางรำจะ
ป้าด คือสิแม่น เอฟ ซี สาวน้อยเนาะนี่เนาะ
ขบวนกองรายการนะครับจะเข้าสู่พิธีอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับมาแรงเบิ่ง สาวฟ้อนไม่เมื่อยแล้วก็ไปเต้นหน้าฮ้านที่สาวน้อยเด้อมาแรงเด้อ
ครับก็ขอแนะนำ
เอาครับพี่น้องพี่น้องนี่
ให้พี่น้องดูตัวว่าโอ้บอกแต่โดนนะคือว่าได้นำจังเทื่อปฏิว่าอีก
โอ้สุดยอดเลยครับ
แม่นผู้ใดล่ะบัดนี้บัดว่า เอานะครับสำหรับผมนะครับจาก
สวยงามมากเลยครับ
สุริยะครับนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอบตห้วยกลางของเราสวัสดีพี่น้องแห้งๆสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะนางกันนารัตน์บุตรดีสาวปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยกว้างขอสวัสดีพี่น้องชาวตำบลห้วยกว้างทุก ท่านค่ะ
ครับขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องเขานะครับ ที่ให้ความสำคัญและก็ให้ความร่วมมือในการจัดงานประเพณีสืบสาน วัฒนธรรมบุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟนะคะ สำหรับงานประเพณีบุญบั้งไฟนะคะ ก็มีประวัติความเป็นไปมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ สืบทอดกันมานะคะ โดยที่ประเพณีบุญบั้งไฟนี้นะคะ
นี่ครับพี่น้อง
ก็จะจัดขึ้นในเดือนหกนะคะซึ่งเป็นช่วงของฤดูฝนนะคะและก็เป็นช่วงของฤดูการทำนานั่นเองนะคะซึ่งในการจัดประเพณีบุญบั้งไฟนี้นะคะ
เข้ามาหน้าประธานพิธีต่อท่านประธานนะครับ เอาจะได้ก็ดีพี่น้อง สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งต่อเนื่องเรื่อยๆหรือสิไลฟ์สดหรือจังไดขอติดตามก่อน ช่วงต่อไป
ก็เพื่อเป็นการที่จะนะคะขอ
นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมเหมือนแรกมาพอกันพี่น้อง
บูชาเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ
อยู่บ้านขามใหญ่ตำบลกล้วย
เพื่อที่จะให้ฝนฟ้านะคะตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็เพื่อที่จะให้พืชพันธุ์ธัญญาหารของเรานั้นอุดมสมบูรณ์นะคะ
กว้าง อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมสำหรับที่นี่ ฝากไว้เท่านี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ
รวมทั้งนะคะเป็นการ
สวัสดีครับ